เฟซบุ๊กของคุณตั้มเฉาะ เขาน้อยเขาตั้งชื่อเอาไว้อย่างนั้นนะครับ พยายามจะไล่ไปหาดูนก คือนกอ่ะมันบินออกจากกรงไป
ค่ะ
ทีนี้ก็เห็นว่าตรงกิ่งไม้เนี่ยนะมันน่าจะมีนกอยู่ ก็เลยไปถ่ายภาพเอาไว้ว่าวันนี้ หานกได้เนี่ยไกลสุดที่นี่นะ แล้วก็เอาภาพเนี่ยไปลงในกลุ่ม
อืม
เพื่อที่ให้เพื่อนช่วยกันดูนะ ปรากฏเพื่อนก็บอกว่าใครเขายืนจ้องอยู่นะ
อืม โอ้โห
ใช่ไหมแต่ทีนี้เขาก็ว่า
มี วงให้ดูด้วย
เป็นเหมือนคนทีนี้เขาว่าเหมือนเป็นคนแก่ทีนี้เราก็พยายามจะดู
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
มันดูไม่ค่อยชัด
เขาก็พยายามคือเราก็จะพยายามจะดูว่า มันชัดไหมล่ะมันดูเป็นคนแก่ชัดๆเลยไหม มันก็ยังไม่ นะ
มันคล้ายๆกับเป็นเงาอะค่ะ แล้วก็คนในกลุ่มอะเขาก็คอมเมนต์กลับมา เขาบอกว่าเหมือนเห็นว่าเป็นชายสูงอายุ ยืน อยู่สองคน แล้วก็ลักษณะเหมือนยืนก้มตัวค่ะ โค้งตัวลงมาแล้วก็เอามือจับเข่า
เหรอ
เออ
ไหนไอ้ภาพเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม ที่ว่าเห็นเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาเห็นขนาดนั้นเลย แต่พี่เขาบอกเขาไปคนเดียวนะ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีใครอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ตอนที่เขาถ่ายรูป อยู่คนเดียวอะค่ะ
อ่า
เขาก็ตกใจสิคะเห็นแบบนั้นก็ดูอีกที
ไหนเราก็พยายามจะดูว่าเป็นคนแก่
อืม
ต้องลองค้างไว้สักแป๊บหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะลองเพ่งดู อย่างภาพขาวดำเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวลองค้างไว้สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้ดูว่าเป็นคนแก่ไหม ไหนเจนดูให้เป็นคนแก่ดิ
มันดูยากมากอะคุณเอ
ดูยากใช่ไหมมันก็ไม่คือนะ มันก็ไม่ชัดซะขนาดนั้นนะครับ
เออ
ทีนี้ก็คนที่เขาถ่าย คุณพิษณุ ธามรัตน์บอกถ่ายภาพนี้ก็เลยอยู่ใกล้กับสุสาน แม่งหุย ก็คิดว่าน่าจะเจอของดีทำนองนั้นนะฮะ
เนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดูนะคะ นี่
ก็เข้าใจว่าพอดูจากกล้องนะคงจะดูชัดกว่านี้
ค่ะ
พอมา ผ่านกระบวนการหลายชั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มันจางลง นะเห็นว่าเป็นชายแก่ ยืนหลังค่อมอยู่สองคน ถ้าเกิดดวงวิญญาณต้องการส่วนบุญส่วนกุศล คุณพิษณุบอกเดี๋ยวตั้งใจจะเสี่ยงโชคซื้อหวยก่อน ถ้าเกิดถูกรางวัลก็จะซื้อหัวหมูมาถวาย
นี่ตอนเล่ายังขนลุกอยู่เลย
ก็คือว่าถูกหวยก่อนค่อยถวาย
ค่ะอืม
จริงๆว่าถ้าเกิด คิดซะว่าเป็นอย่างนั้นแล้วมาให้เห็นจะๆก็ซื้อถวายก่อนเลยก็ได้ เอาละ
แต่เราก็ไม่รู้ไงคะก็ดูอะไรแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณหน่อย
ก็เลยเป็นความเชื่อไปในทางนั้นนะฮะ
ค่ะ
ทางวิญญาณทางอะไร แต่เอาละฮะพี่ชนุว่าจะเป็นจริงไม่เป็นจริงอย่างที่พี่คิด แต่ว่าลุงแกมาไม่ให้เห็นเนี่ยสองร่างนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นลุงแกก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เหลือแต่เราละ
อืม
ที่ยังพอมีร่างอยู่บนโลกนี้ จะทำอะไรที่มันดีๆก็รีบทำซะ
ค่ะ
ลุงแกอาจจะมาสื่อสารบอกนะ ว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ ร่างไม่มีแล้วนะครับ
หมุนกล้องโทรศัพท์มันกล้องอย่างนี้ กล้องหน้าเฟซเหมือนกับว่าเนี่ย
มาเต็มที่ก็ให้เห็นเป็นวิญญาณอ่ะ
ตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละถ้าถูกหวยผมจะซื้อหัวหมูกับเหล้าขาวมาไหว้
อันนี้ก็เชื่อกันไปแบบนั้น